แท่นพิมพ์กูเตนเบิร์ก จุดเปลี่ยนสำคัญของยุคสมัย นวัตกรรมสำคัญที่เปลี่ยนโลกเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ สิ่งนั้นคือแท่นพิมพ์กูเตนเบิร์ก ที่เป็นต้นแบบของแม่พิมพ์แรกสุดของตะวันตก แท่นพิมพ์กูเตนเบิร์กสร้างขึ้นโดยโยฮันเนส กูเตนเบิร์ก นักประดิษฐ์ชาวเยอรมัน เขาเป็นผู้คิดค้นเครื่องพิมพ์และเทคนิคการพิมพ์สมัยใหม่ ในราวศตวรรษที่ 15 โดยใช้ตัวเรียงอักษรที่ทำจากโลหะ หมึกพิมพ์ที่ใช้น้ำมันเป็นฐาน และแท่นพิมพ์แบบกดแบบใหม่ การพิมพ์แต่เดิมนั้นคือการพิมพ์บนบล็อกไม้ที่มีกำเนิดในประเทศจีน ราวศตวรรษที่ 3 โดยการแกะสลักไม้เป็นตัวอักษร จุ่มหมึกแล้วทาบลงบนกระดาษ ซึ่งการพิมพ์ของจีนนั้นถือเป็นหนึ่งใน4สิ่งประดิษฐ์ของจีนที่ประกอบด้วยเข็มทิศ ดินปืน กระดาษ และการพิมพ์ ต่อมาในศตวรรษที่ 11 นักประดิษฐ์ชาวจีนได้พัฒนาระบบการพิมพ์แบบถอดเปลี่ยนตัวอักษรได้ และใช้ตัวพิมพ์จากดินเหนียวเผาไฟ เทคโนโลยีนี้ถูกถ่ายทอดแพร่หลายไปในญี่ปุ่นเกาหลี และไปจนถึงยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 14 แต่เดิมในยุโรปนั้นหนังสือต้องทำซ้ำด้วยการคัดลอกด้วยมือ โดยเสมียนหรืออาลักษ์ทำให้หนังสือมีราคาแพงและหายาก เมื่อเทคโนโลยีการพิมพ์จากจีนแพร่เข้ามาในช่วงศตวรรษที่ 15 จึงเริ่มมีการทำหนังสือด้วยเทคนิคการพิมพ์แกะไม้ ซึ่งทำให้การผลิตหนังสือยังทำได้ช้าและมีราคาแพง จึงเป็นเป้าหมายของนักประดิษฐ์หลายคนที่ต้องการพัฒนาระบบการพิมพ์ที่สามารถผลิตหนังสือได้รวดเร็วและราคาถูก ซึ่งรวมทั้งโยฮันเนส กูเตนเบิร์กด้วย ที่หันมาพัฒนาระบบการพิมพ์อย่างจริงจัง เนื่องจากธุรกิจเดิมที่ทำอยู่นั้นล้มเหลวและขาดทุน กูเตนเบิร์กผลิตเครื่องพิมพ์เครื่องแรกของโลกได้สำเร็จในช่วงคริสตศักราช 1439 เขาได้พัฒนาแท่นพิมพ์มาจากเครื่องทำไวน์ด้วยการหล่อตัวพิมพ์โลหะที่มีความคงทน และใช้ระบบตัวเรียง แล้วนำมาพิมพ์บนกระดาษหรือแผ่นหนังที่อ่อนนุ่ม และมีความสามารถในการดูดซับหมึกได้มาก และชุดตัวอักษรมีความเป็นเอกภาพสูง นำไปสู่พัฒนาการของการเรียงพิมพ์ และการผลิตตัวอักษรรูปแบบต่างๆมากมาย ดังเช่นในปัจจุบัน ทำให้การพิมพ์เป็นไปอย่างรวดเร็ว ผลิตได้จำนวนมากและราคาถูกลงเมื่อเทียบกับต้นฉบับตัวเขียน ที่ต้องใช้เวลาของเสมียนหรืออารักษ์ในการเขียนแต่ละเล่ม และยังทำให้ข้อมูลข่าวสารก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของหนังสือ กูเตนเบิร์กได้จัดพิมพ์หนังสือเล่มแรกของโลกนั่นคือคัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาละติน ในปีคริสตศักราช 1453 ที่นิยมเรียกกันว่ากูเตนเบิร์กไบเบิลหรือไบเบิล 42 บรรทัด เนื่องจากแต่ละหน้าของไบเบิลมี 42 บรรทัด โดยแบ่งออกเป็น 2 เล่ม มีจำนวนหน้าทั้งหมด 1,268 หน้า ซึ่งในขณะนั้นคัมภีร์ไบเบิลเป็นสิ่งที่หายากและมีความต้องการสูง ผลจากการพิมพ์นี้ทำให้หนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอ่าน จนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และกลายเป็นต้นแบบของพระคัมภีร์ไบเบิลในรุ่นต่อๆมา แท่นพิมพ์ของกูเตนเบิร์กแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปยังเมืองต่างๆในยุโรป ภายในปีคริสตศักราช 1500 ก็มีร้านช่างพิมพ์มากกว่า 200 แห่งเกิดขึ้นภายในประเทศเยอรมนี และมีหนังสือถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก ในศตวรรษที่ 16 มีการผลิตหนังสือในยุโรปมากถึง 200 ล้านเล่ม ทำให้เกิดความรู้และข่าวสารทุกแขนงถูกถ่ายทอดออกไปอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว การคิดค้นแท่นพิมพ์ของโยฮันเนส กูเตนเบิร์กทำให้ยุโรปกลายเป็นศูนย์กลางการพิมพ์หนังสือของโลก แท่นพิมพ์นี้ยังนับเป็นนวัตกรรมสำคัญของยุคสมัย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดในรอบสหัสวรรษที่ 2 เพราะส่งผลให้เกิดการแพร่ข่าวสารไปอย่างกว้างขวาง รวดเร็วและส่งผลให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆตามมาอย่างต่อเนื่อง